สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับผมมีเหรียญนะครับเสมาอายุยืนนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับเป็นเนื้อนวะเก้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าพระกันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับเหรียญนี้ก็จมูกจะแตะนะครับแต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะผิวเหรียญนี้ก็จะขึ้นติดแก่ทองอ่อนๆนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อโค้ดรอเรือแล้วก็โค้ดรวยนะครับ2โค้ดนะเหรียญนี้ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังเรียบนะครับอยู่ในชุดกรรมการนะ ก็เดี๋ยวมาดูนี่ครับกระหนกนะผมจะส่องสภาพเหรียญให้ดูโดยรวมนะครับว่าเป็นยังไงนะไม่มีรอยแตกร้าวอะไรนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับมีแค่ตรงจมูกนะครับที่แตะกล่องมานะด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับเรียบนะครับเลขโค้ดตอง3นะครับเลขโค้ดสวยมากๆครับเหรียญนี้นะถ้าใครชอบสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับมีพาราให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูหน้าพระกันอีกรอบนะครับก็ดูผิวนะครับ ก็ติดแก่ทองหน่อยๆนะครับผิวเดิมๆแห้งๆเลยนะครับไม่มีแต่งเติมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับก็จะมีพระแท้ทานสายหลวงพ่อรวยนะครับมาให้ชมแล้วมาแบ่งปันกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ